ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดินทางเข้าสักการะสระเกล้าดำหัว พระเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ ตามจารีตประเพณีที่ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล สืบทอดประเพณีที่ดีงาม เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ หรือปี๋ใหม่เมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า